เพื่อนๆเคยอ่านหนังสือที่มันมีความคล้ายกันจนแบบ ตลอดการอ่านเล่มนี้ ในหัวก็จะคิดถึงเล่มนี้ตลอดเวลาไหมฮะผมมาเจออยู่เล่มหนึ่งนะก็คือเล่มนี้ peoplewemeetonvacation นะฮะเราพบกันณวันพักใจของ Emily Henry นะครับโดยสำนักพิมพ์ Sunday นะฮะกับเล่มนี้ normal people นะฮะปกติคือมิตรรักของ Sally Rooney โดยสำนักพิมพ์แซลมอนนะครับหลายๆคนอาจจะแบบเฮ้ยเดี๋ยวมันเหมือนกันตรงไหนเนี่ย คือไอ้สองอันเนี้ยมันมีปมเรื่องตัวละครทั้งคู่เนาะทั้งคู่มีปมหมดเลยนะครับแล้วก็มีความสัมพันธ์ที่มันรักกันอย่างยาวนานนะฮะอย่างคู่นี้เป็น10 ปี อย่างคู่นี้ก็ น่าจะ5 6 7 ปีได้นะฮะคือ เขารักกันแต่ว่าเขาไม่ได้พูดคำว่ารักออกมาแบบชัดเจนทั้งคู่นะ แล้วก็มีความกลัวที่จะแบบจะทุ่มเทกับความรักของให้กันและกันเนาะอย่างคู่นี้เขากลัวว่าถ้าเกิดเขาทุ่มเทไปแล้วเขาจะเสียเพื่อนนะแต่ไอ้คู่นี้คือเขาไม่กล้าที่จะรักเพราะว่าปมบางอย่างในใจมันทำให้ตัวเองรู้สึกด้อยค่าจน รู้สึกว่าจะไปรักคนอื่นไม่ได้นะครับถึงแม้ว่ามันจะมีปมต่างกันนะแต่ว่าโดยพื้นฐานเนี่ยมันมีความ ใกล้กันห่างกัน เวลามันไม่สมประกอบกันนะอย่างคนนึงโสดคนนึงก็มีคู่อีกคนนึงก็เลยไปมีคู่บ้างอีกคนนึงก็เลยโสดวนเวียนกันอยู่แบบเนี้ยนะฮะทำให้รู้สึกว่ามันมีความคล้ายกันจนรู้สึกว่าถ้า normal people นะตัวละครไอ้สองคนเนี้ยมันรักกันมากกว่านี้แล้วมันก็ยอมที่จะไป รักษาตัวเองให้มันดีขึ้นอ่ะมันจะกลายเป็นคู่นี้เว้ยนะฮะเพราะว่ามันเหมือนกันเดะเลยนะฮะใครที่อยากจะ เจอหนังสือที่แบบอ่าน normal people มาแล้วอะรู้สึกว่าโอ้มันขมจังอยากหาอะไรที่มันรู้สึกว่าจบแบบฮิวใจก็คือหาเล่มนี้อ่านนะฮะเป็นการแก้เคล็ดก็ได้นะครับซึ่งมันคล้ายกันจนรู้สึกว่ามันคล้ายกันจริงๆแหละนะฮะแต่ว่าใครจะรู้สึกอย่างอื่นก็คอมเมนต์บอกกันไว้ได้นะครับถ้าเกิดมีหนังสือแนวไหนที่มันมีความคล้ายกันที่แบบเป็นแฝดคนละฝาแบบนี้อีกก็ บอกกันได้นะครับผมจะไปลองหาอ่านบ้างนะฮะ